สวัสดีค่ะพบกับเซลล์อ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเซลล์อ้อมจะมารีวิววิธีการเอาล้ออะไหล่ออกมาใช้งานค่ะ โดยการใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในรถนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตัวสี่ประตูเนี่ย อุปกรณ์จะอยู่ด้านหลังเบาะแถวที่สองนะคะ แต่ถ้าเป็นรถแคปเนี่ย อุปกรณ์จะอยู่ที่ใต้เบาะแคปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือถุงอุปกรณ์นะคะ เครื่องมือที่เราจะใช้ในการถอดล้ออะไหล่ค่ะ อันนี้นะคะคือหน้าตาของอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะใช้เป็นตัวไขล้ออะไหล่ลงมานะคะ เราก็จะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะคะ มาต่อกันให้เป็นด้ามยาวๆนะคะ เห็นน็อตตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไขควงนะคะ ไขน็อตตรงนี้ให้แน่นนะคะ ทั้งสามจุดเลย
Bilang pasapu sayang, kalau saya di sini so rindu pada dia.
เราก็จะได้เหล็กก้านยาวๆแบบนี้นะคะ
Saya juga jauh di sini, tak ada yang mau ganti.
สามท่อนต่อกัน ไขน็อตให้แน่นเลยนะคะ ตอนตัวนี้นะคะ มาต่อด้านท้ายแล้วก็เพื่อใช้เป็นตัวช่วยขันค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สอดตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้เข้าไปข้างในนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี้นะคะ เอาให้เข้าล็อกนะคะ นี่นะคะ พอเราทำเข้าล็อกแล้วนะคะ เราก็จัดการหมุนไปด้านซ้ายค่ะ เราก็จะหมุนไปด้านซ้ายแบบนี้นะคะ พอเราหมุนไปด้านซ้ายนะคะ ตัวล้ออะไหล่ของเรานะคะ ก็จะค่อยๆหย่อนลงมาค่ะ แล้วก็เอาออกมาใช้งานได้แค่นี้เอง
Sudah Joko mau ragu-ragu, batunggu jo di situ, satara baku sedu, ingat itu, batahang-tahang rindu dulu, tunggu sabar.
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการที่จะเอาล้ออะไหล่ออกมาใช้งานนะคะ ซึ่งผู้หญิงอย่างอ้อมยังทำได้นะคะค่ะ สนใจรถอีซูซุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ค่ะ หรือโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง หก ห้า หก สอง ค่ะ ออกรถกับเซลล์อ้อมรับรองความสบายใจ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ดันให้ทุกเคส